เนี่ยฮะชาวประมงนะครับ กี้เขาจับปูม้ามานะได้เยอะเลย น้ำใสมากเลยนะครับตอนนี้ น้ำใสมาก โอ้ น้ำใสมากนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดแสงจันทร์จังหวัดระยองนะครับ นี่เรือประมงมีสองลำนะ ครับ มีเรือประมง นะครับ เราไปดูปูม้านะครับ เมื่อกี้ป้าเขาจับปูม้าขึ้นมานะครับ ได้ปูม้าเยอะเลย เรามาดูกันนะครับ สดๆจากทะเลเลยนะครับ อ๋อนี่อ๋อเหลืออยู่นิดนึงเหลืออยู่นิดนึง
ทำแบบเหล่าทะเลอะเนาะ
อยากให้ลูกศิษย์ได้กินด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้มีปลานะมะม่วงขาย
เนี่ยฮะเนี่ยป้าแก จับขึ้นมาละขายละ
แล้วอยู่เงี้ยได้เห็นได้เห็นตอนขึ้นเนี้ยไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมด
ใช่ใช่
นาริสมันจะกินข้าวกับอะไรวะเนี่ย
สั่งข้าวพี่แล้วดิ
ปูไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแล้วนะ
ยังยังมีอีกนะ
หมด อ๋อยังมีอีกเลยครับ
ยังยังมีอีก น่ะกำลังกดอยู่น่ะ
อืม
อ๋อของเทมาเลย
อ่า
กิโลเท่าไหร่นะป้า
อันเนี้ยสามห้าค่ะเหลือแค่นี้ค่ะ
สามสิบห้า
แน่นตึ๊ก
แน่นมาก
แน่น
สามสิบห้าบาทเหรอ
บีบไม่ลงเลยอ่ะ
สามร้อยห้าสิบหรือสามสามสิบห้า
สามร้อยสามร้อยห้าสิบจ้ะ
สามร้อยห้าสิบ
โอ้โหสามห้าบาทอะไม่เอาเปลืองอวนแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละก็เลยตกใจ
เนี่ยวางไว้สี่คืนเนี่ยได้มาแค่นี้แหละ
สี่คืนเออ
ค่ะสี่คืน
อืมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเนี่ยโอเคเหลืออยู่เท่านี้เมื่อกี้มีคนซื้อไปเยอะละ
หมดแล้วดูปลาหมึกน่ารักเชียวเอามาทำไม
เนี่ยลองช่าง
อืม
มันติดอีนี่เดี๋ยวอ้วนหอยอ่ะ
นี่ตัวเมียนะฮะ
ต้มกินไปตวงแล้ว
ฝั่งนู้นตัวผู้
หิวไอ้ต้มกินอยากไม่ใช่หิวอะอยาก
<laughs> ปูม้าครับปูม้าที่จังหวัดระยองนะครับหาดแสงจันทร์นะครับ
ไม่ไม่มีอยาก ตัวเมียก็เลยเห็นไหมแน่นแน่น
อืม
แดงแดงเนี่ย
กี่ตัวโลป้าอ๋อไม่ถึงโลดีประมาณห้าหกตัว
แปดขีด
แปดขีดอ๋อ
เหลือแค่เนี้ย
แต่ว่าตัวผู้เท่ากันไหม
เอากัน
เท่ากันอ๋อ
ใช่
อ๋อนี่มีปลาหมึกด้วยนี่มีปลาหมึกด้วยนะครับเนี่ย อืม ปูม้านะครับปูม้าสวยๆเลยโอ้ สวยมาก กิโลสามร้อยห้าสิบครับ เอาไหมเอาไหมมีใครสนใจไหมฮะ <laughs> สดๆจากทะเลนะครับเนี่ย สดๆจากทะเลปูม้าสามร้อยห้าสิบนี่ฮะเรือประมงเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้ นะครับ เอามาทางนี้ทางนี้แล้ว
พ่อเล่นน้ำแล้วแล้วดูกางเกง
อ่าเดี๋ยวค่อยไปล้างล้าง
แห้ง ยังไม่รู้เออดูจะ พ่อไม่เล่นเลยอ่ะ พ่อไม่เล่นเลย
พอแล้วครับ
จะล้างไงให้สะอาดเนี่ย
เดี๋ยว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 พาไปล้าง เรามาดูเรือประมงนะครับตอนนี้อยู่ที่หาดแสงจันทร์จังหวัดระยองนะครับ เมื่อกี้ไปดูปูม้ามาแล้วขายสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับปูม้า ดูทะเลสวยมากนะครับ ใครที่จะมาเที่ยวนะ จังหวัดระยองนะครับหาดแสงจันทร์ อันนี้บรรยากาศก็มี ร้านอาหารนะครับรถเข็นข้างๆ นะไม่ต้องเสียค่าจอดรถนะจอดรถฟรีเลยนะครับ
ไม่เอา
ตรงนั้นก็จะเป็น โรงงานอุตสาหกรรมนะฮะ มาบตาพุดนะครับอยู่ตรงโน้นนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับปึ๊บนี่ มาบตาพุดนะครับ แต่ว่าน้ำก็ใสดี เมื่อกี้ป้าเขาไปดัก ดักปูม้านะครับ ดัก <laughs> สี่คืนทั้งนั้นนะได้ไป สี่กิโลนะก็นะวิถี ชาวประมงนะครับ บรรยากาศ ลมเย็นนะครับไม่ร้อนนะครับนะใครจะมาเที่ยวทะเล นะครับตอนนี้ สวยงามมากครับ นะทะเลตะวันออกเรา ไปต่างประเทศ นะใครที่จะไป เที่ยวทะเลนะฮะตอนนี้อยู่ที่ทะเลจังหวัดระยองนะครับที่หาดแสงจันทร์นะครับ น้ำใสมากครับใสสวยมากเลยไม่แพ้ภาคใต้ตอนนี้ภาคใต้ฝนตกหนัก นะเป็นลมมรสุมเข้านะฮะเพราะฉะนั้นใครที่จะไปเที่ยวก็มาเที่ยวภาคตะวันออกได้ที่ระยองนะครับนะทะเลสวย น้ำใสมากครับดูฮะ มีปูนะปูม้านะครับที่ชาวประมงจับขึ้นมาเมื่อกี้นะฮะมีปูม้ามี ปลาหมึกนะครับก็ ถามป้ากันละนะขายกิโลสามร้อยห้าสิบ เนี่ยฮะมีเรือประมงอยู่สองลำนะครับ นะก็พี่เขาก็ไปจับ อ่าเพิ่งเข้าเข้ามาเมื่อกี้นะฮะ อ่าออกไปทั้งคืนนะเข้าเข้าเข้ามาเมื่อตะกี้นะฮะเข้าฝั่ง อ่าก็ใช้อวนนะฮะอวนไป วางไว้แล้วก็ติดปูม้ามานะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ใช้รอบนะครับใช้อวน ใช้อวนในการดักปูม้านะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นเรือขนาดใหญ่นะครับที่อยู่ไกลๆเดี๋ยวจะซูมให้ทุกท่านดูนะฮะมีเรือ ก็พวกเรือ ส่งสินค้าอะไรพวกนี้นะครับที่มารับสินค้าที่อุตสาหกรรมมาบตาพุดนะนี่เรือใหญ่
พ่อ พ่อเปิดรถให้หน่อย อย่าเอาถ่ายคลิปดิ
สั่นนิดนึงนะครับ บรรยากาศดีนะครับอ่ะที่ระยองเรา นะ มานักท่องเที่ยวก็มีพอประมาณนะครับแต่ว่ายังไม่เยอะเพราะว่า เนี่ยนะครับก็จอดรถฟรีนะครับนะ มีต้นสนนะ อยู่ริมชายหาดนะครับก็จอดรถได้ นะหาดแสงจันทร์จังหวัดระยองนะครับตอนนี้